แบรนด์สุพัฒชาจัดใหญ่ส่งมอบสบู่สมุนไพรนมสด Supatcha Soap Plus Lot สิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสน ชิ้น เรียกได้ว่าปังแบบสุดๆ จนฉุดกันไม่อยู่สำหรับแบรนด์สุพัฒชาของสอง ซี อี โอ คนเก่ง คุณวราภรณ์ เรืองอุไร และคุณพิเชษฐ์ เรืองอุไร ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสบู่สมุนไพรนมสด Supatcha Soap Plus ที่ล่าสุดจัดใหญ่จัดงานส่งมอบผลิตภัณฑ์ในล็อต สิบเจ็ด กว่า หนึ่งแสน ชิ้น ไปเมื่อวันที่ หก มีนาคม ณ สนามฟุตบอล พี พี อารีนา จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณสมชัยเรืองอุไร ประธานบริษัทสุพัฒชา เอส พี ซี ไทยแลนด์ จำกัด เข้าร่วมงาน พร้อมมอบรางวัลโบนัสสุดพิเศษให้กับตัวแทน Super Dealer
เราสุพัฒชา เอส พี ซี ไทยแลนด์เนี่ยเราจะก้าวไปสู่หนึ่งล้านก้อนในสิ้นปีนี้ครับ นะครับตอนนี้เรามีตัวแทนทั่วประเทศเนี่ย ห้าพันกว่าคนนะครับแล้วเรามีสินค้าวางจำหน่ายอยู่ห้าประเทศในอาเซียนนะครับและตอนนี้นะครับได้ถึงเวลาอันสมควรนะครับเป็นฤกษ์ดีแล้วนะครับวันนี้ผมได้นามประธานบริษัทสุพัฒชา เอส พี ซี ไทยแลนด์นะครับ ขอเปิดนะครับงานนะครับ งานรับสินค้านะครับ ล็อตสิบเจ็ดของสบู่สมุนไพรน้ำนมสดสุพัฒชานะครับในวันนี้หนึ่งแสนก้อนขอเปิดงานณตรงนี้ครับขอบคุณครับ
อ่าอยากให้ประธานบริษัทค่ะช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็คือวันนี้นะครับเป็นเป็น อีกก้าวหนึ่งของสุพัฒชา เอส พี ซี ไทยแลนด์นะครับผู้จัดจัดจำหน่ายแบรนด์สุพัฒชานะครับซึ่งเราเริ่มจาก หลักพันก้อนนะครับตอนนี้เรามาถึงหนึ่งแสนก้อนนะครับและนโยบายของเราก็คือเราบริหารด้วยสาม win นะครับก็คือ win ที่หนึ่งลูกค้าต้องได้รับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคาอันที่สองนะครับตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับในครอบครัวสุพัฒชาต้องมีรายได้ที่ดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอันที่สามนะครับบริษัทสุพัฒชา เอส พี ซี ไทยแลนด์จะต้องโตขึ้นและส่งออกให้มากกว่าหกประเทศในอนาคตครับ
สำหรับ ซี อี โอ เองเหรอคะวันนี้ยอดเขาเรียกว่ายอดจองของตัวแทนเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะในวันนี้ก็คือ ที่สุพัชชามีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะตัวแทนทุกคนค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดนึงค่ะว่ามันมีส่วนช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะซึ่งของเราเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยค่ะ
ค่ะและในส่วนตัวของเรื่องการบริหารงานล่ะคะเพราะเห็นว่าตัวแทนเราเยอะมากเรามีเทคนิคในการบริหารงานหรือว่าดูแลตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ของเราจะเน้นการสร้างตัวตนนะคะแล้วก็มีการนะคะเทรนกลุ่มทุกวันนะคะแล้วก็ตอนนี้เราทำการตลาดนะคะซึ่งเราได้เขาเรียกว่าอะไรจ้างเน็ตไอดอลนะคะแล้วก็มีการนะคะเปิดสอนในกลุ่มด้วยค่ะ
แผนการตลาดของเราวางไว้ยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยโควิดมันซาแล้วเราจะไปสัมมนาที่ประเทศเมียนมาเพราะว่าตอนนี้ประเทศเมียนมาของเราเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆแล้วมีตัวแทนนับ สองพัน คนที่นู่นค่ะ ใช่ค่ะ
มีโอกาสที่จะต่อยอดหรือว่าแตกลายตัวสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ในอนาคตอาจจะมีค่ะ
ค่ะไหนๆตัวแทนก็มายืนกับเราอยู่ตรงนี้แล้วอยากขอบคุณอยากพูดอะไรกับตัวแทนบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้แบรนด์ของเราเติบโตมาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะทีนี้มาถึงตัวแทนบ้างอยากพูดอะไรกับเจ้าของแบรนด์หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ยินดีกับแบรนด์สุพัฒชานะคะพวกเราก็สัญญาว่านะคะจะเอ่อร่วมเดินไปกับแบรนด์สุพัฒชาแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปกับแบรนด์สุพัฒชาค่ะ
อะท่านต่อมาค่ะ
ค่ะก็เช่นกันนะคะก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอตัวแทนทุกคนนะคะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนน่ะก็คือร่วมมือร่วมใจกันที่จะสร้างแบรนด์สุพัฒชาให้โตขึ้นไปอะค่ะขอบคุณค่ะ
อาท่านนี้ล่ะคะมีอะไรอยากพูดหรืออยากบอกกับเจ้าของแบรนด์ไหมคะ
อ่าอยากขอบคุณแบรนด์สุปัญชาที่อ่ามาได้ยืนจุดนี้ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณตัวแทนทุกท่านที่มาร่วมมือกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนะแม่พร super dealer ภาคอีสานนะคะ ก็คือมีความประทับใจมากที่ว่าคือเห็นตั้งแต่แม่กวางเนาะตั้งแต่ขายไม่กี่ไม่กี่ชิ้นค่ะตั้งแต่สามเดือนแรกยังขายไม่ได้จนมาถึงวันนี้สุพัชชาของเราเจริญเติบโตแบบมีตัวแทนแบบมากกว่า สี่พัน ห้าพัน คนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาภายในสี่ปี แล้วก็แบรนด์ของเราก็ได้รับรางวัลการันตีนะคะสี่ปีซ้อนเลยนะคะทุกปีได้ทุกปีค่ะแล้วก็ทำให้ สุพัชชาของเราเติบโตแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมาย มีลูกทีมแบบหลายประเทศนะคะที่เข้ามาตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะสินค้าของเราก็เริ่มจากการสร้างตัวตนนะคะให้คนรู้จักกันนะคะทั่วๆทุกๆประเทศแล้วก็ในประเทศไทยแล้ว ทุกๆประเทศแล้วก็จะส่งเสริมให้สินค้าของเราผลิตไปให้ผู้คนได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าเสริมสร้างเนาะแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับ ผู้คนนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านหนึ่งล่ะคะ
ค่ะหนูชอบ อ่าตัวแบรนด์สุพัฒชาตัวที่อันที่แบบ อ่าต้นทุนต่ำมาก แล้วก็คนที่รายได้ต่ำ คนที่ไม่มีรายได้เข้ามาแล้วก็เติบโตทุกวันค่ะ เห็นกันแบบโอ้ยตอนแต่คนที่มีหนี้แล้วก็ตอนนี้อ่ะ ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ทุกคนก็ทำได้พี่แอนทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากให้ประธานบริษัทช่วยอวยพรหน่อยค่ะ
ครับก็ <coughs> ผมขอให้ ซี อี โอ นะครับเจ้าของแบรนด์น้องนุชนะครับเสี่ยเก่งนะครับแล้วก็ Super Dealer Exclusive Dealer Super วี ไอ พี วี ไอ พี และตัวแทนทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จในอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ มีรายได้ที่สูงขึ้น นะครับและผมก็สัญญาว่านะครอบครัวสุพัฒชานะครับที่อยู่ในครอบครัวสุพัฒชาทุกคนนะครับจะต้องรุ่งเรืองและเจริญนะครับแล้วก็ เป็นเป็นอะไรประสบความสำเร็จในชีวิต ออนไลน์ครับขอบคุณครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
ใครสนใจ
อ่าถ้าใครสนใจอ่ะ
ก็ สามารถติดต่อได้กับตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ คนที่มีบัตรตัวแทนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ หรือเพจนะคะ สุพัชชาไทยแลนด์ค่ะ